เวลา เราลองจับเวลาดู
นับหนึ่งถึงสิบ
ไม่ถามเราจับเวลาดูว่าเขาอยู่ได้นานแค่ไหนถึงชา สักหนึ่งนาที
เริ่มชาขึ้นแล้วค่ะอาจารย์
มาแล้วแป๊บเดียวเห็นไหมเริ่มชาขึ้นถ้านานขึ้น
จากตรงนี้ขึ้นมา
โอ้ปึ๊บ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 ไปแล้วเห็นไหม
ชา
มาแล้วมาแล้ว มากขึ้นไหม
เริ่มประมาณหนูคิดว่าประมาณสามสิบวิอาจารย์
อ่า
ไม่ถึงนาทีเหรอ
ไม่มากขึ้นไหมไม่ถึงเลย
มากมาก
มากขึ้นแล้วใช่ไหมอ่าปล่อยลง
อ่าปล่อยลง
พอปล่อยลงมันจะวูบหาย
วูบลง
วูบก็คือเลือดไหลกลับถูกไหมนี่ไงเคสง่ายๆ ให้คนไข้ยกเองก็ยังได้งั้นคนไข้พวกนี้เวลาไปนอนทับโอกาสเป็นไงครับ นอนตะแคง
อ่า
โอกาสชามือไหมไหม
ชา
เออพวกที่บอกก็นอนแล้วชามือชาแขนนะกดทับเกิดทั้งนั้นแหละ เกิดจากหน้าอกหรือที่คอ บางคนนอนในท่านี้ก็ชาแล้ว เพราะอะไรเออก็กดถูกไหม scalene ไปกด คนที่ทำงานรับโทรศัพท์ออฟฟิศอยู่ท่านี้ <laughs> เป็นไง
ชา
เลี้ยงหน่อยก็ชามือนะ
เพราะว่ามันเป็นช่วงนี้ค่ะอาจารย์
คือหนูเป็นหมดทั้งกล้ามเนื้อทั้งอะไร แล้วก็ที่กล้ามเนื้อหนูเกร็ง มันไม่ได้เกร็งแค่มัดเดียว มันเกร็งทั้งหมดแต่จุดที่เกี่ยวข้องกับเส้นเลือดกับเส้นประสาทก็คือ
ค่ะ
scalene แล้วก็ pec minor ถูกไหมไอตัวอื่นมันก็จะเกร็งจากกล้ามเนื้อทำให้ปวดตึงล้า แต่ตัวนี้ทำให้ชา ถ้าไปยุ่งกับ nerve common เลยคุณไปเจอตรวจเจอทุกเกือบเยอะมาก ขนาดเราตรวจนี่ก็ยังเจอกัน แต่ถ้าที่เมื่อวานที่เราดึงไปมันเป็นบางทีมันก็ถ้าเราดึงไปมากๆมันก็ตึงปกติอยู่แล้ว ก็กดได้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีอาการกัน แต่ก็ถ้าเรายิ่งดึง ถ้าบางคนดึงไปน้อยก็หยุดแล้วก็แสดงว่าซีเวียไหมมาก แต่ถ้าไปไกลๆถึงเป็นก็ไม่มากใช่ไหมเพราะมันต้องตึงก่อน <coughs> อันนี้ก็ไปตรวจ นี่เวลาเป็นเราก็ต้องมาคลาย muscle การคลายกล้ามเนื้อ pec เห็นไหมเราจะให้คนไข้ยก ชี้
ชี้นก
นกไปแล้วก็กลับใช่ไหมชี้นกกลับตัวนี้ แต่ถ้าบางคนเป็นมากๆ pec major มันแข็งแรงแข็งมากๆ ตึงมากมันก็กด พอกดเข้าไป pec minor มันก็กดได้อีก ก็คือใช้ท่ากลางธรรมดาท่านี้งั้นถ้าเราเอ็กซ์ไซส์ยืด stretch pec major ก็ท่านี้ ถ้า pec minor ก็ท่านี้สองข้างเห็นไหม
อืม
งั้นเวลาเราเอ็กซ์ไซส์เราก็ควรจะเอ็กซ์ไซส์ทั้งมุมนี้แล้วก็มุมนี้ด้วยนะครับใครยกลองดูนิ้วชา ยกดูสิยกมือขึ้นหนึ่งนาที ไปข้างหลัง ใครชาบ้างไอ้เจ้า
ชาหรือกาแฟ
เจ้าหวานไม่ต้องกลัวชาอยู่แล้ว
กาแฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอกาแฟสักหน่อยนะ
ลูก
ตอนนี้ขอชา
เอ้ยกินกาแฟเยอะ
เออกินกาแฟเยอะๆจะได้ไม่ต้องกินชา
<laughs> จ้ะ
มันก็มึน
น้อยชาไหมลูก
มีหน้าหนูกินชาเยอะหนูเป็นชาเลย
ๆไม่ จะมีแค่ข้างนี้มันจะรู้สึก
ชาไหม
ไม่